สิกินหนูบ่สิกินไก่
ใส่ละหนู
เอาไก่เป็นยัง
หนูก็มีลายให้เลือกเอาเนี่ยเบิ่งตัวน้อยตัวใหญ่ก็จะมักมันจะเบิ่งแต่ละหมองแต่ละบอล
ใส่เมตี้เนาะ เมตี้บ่รู้
มีวัน
เลือกมีบ่เนี่ยตัวใดโอ้ตัวนี้บ่ได้เบ็ดแม่พันธุ์ตัวนี้
เอาไก่สินะ
เอาไก่บ่
ขา
เอาไก่เนาะ
คนนู้น
ตัวนี้กระสุ่ม
ตัวนี้ตัวที่เสียหมูมาตัวนี้ดอก
ตัวนี้แล้วเอามาลด เอามันกุ๊บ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  กุ๊บกุ๊บ
ตัวผู้ชำนาญเนาะ
จะให้ครับเขามาก่อนเดี๋ยวเขา
ได้แล้วได้แล้วได้
เอาตัวนี้
มันเซ็ตกูแต่ละ
อันนี้
มันบ่ไหวบ่มัน แต่ที่เขาบ่ไหวบ่อยาก
มันปัญญาปันอันนั้นบ่นะ
ตัว
สบายดี
สบายดี
สบายดี FC ทุกคนเด้อ
สองเอามา
พบกับสอง Kikham AT เด้อมื้อนี้กินข้าวอยู่ไร่อยู่นา อยู่กองเฟืองและบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ไก่
มาอยู่ไร่อยู่นาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิด อยู่บ้านอยู่เมืองมันก็ จะได้
เดี๋ยวที่นี่ลงมือเล่นอยากเล่น
เอาเลย
เอาไหม
อยู่แบบมางาน
ไก่ น้องเขาจะเอาไก่มัน
เอาได้วะ ไปเอาคาเลยข่อย
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
เข้ากับพี่น้อง
แซ่บๆ ตำมังลุก
มาลก หมกกุ้ง
แล้วก็
มึงคิดได้บ่ ไก่เลี้ยงเองกินเองเนาะ
เองกินเองแซ่บเอง
สนับสนุนโดย เลี้ยงเองกินเอง
มันสุดยอดไปเลยวะ
ขอบนอกดุมในเนี่ยไก่ก็ ขอบโพดที่มันอยากดำ
ใช่ไหม
ให้ไหมพี่น้องเลย
มันตกอ่ะ มันจะยางมือเหือน
ไก่อบฟางอบเฟือง
กรอบ
กินข้าวอยู่ไร่อยู่นา
แซ่บๆพี่น้อง
อาหารบ่ดีบ่ได้พี่น้องเอ้ยไก่
กินแต่ไก่อาหารบ่อยากดีปานใด ว้าว ระวังถึกศอกเด้อเจ้าผู้อยู่ทางหลัง <laughs> บุดขา
ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่
ตำหงเบียงไก่ เป็นอยู่ป่า ลมเย็นๆ
บรรยากาศดีพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา
ไก่ก็ทางบิ๊กเอ็มเพิ่นได้นี่สนับสนุนให้ไก่
เลี้ยงเองกินเองนะ
Kikham เลี้ยงแต่เป็ด บ่ได้เลี้ยงไก่
ข่อยบ่เลี้ยงมีแต่มากินนำ
สบายจังเจ้าเจ้าก็เลี้ยงเสือติเจ้า
ข่อยมีหน้าที่กินมีแต่ยามกินแล้วบ่โทรมาโลด ทางบิ๊กแอมเพิ่นสนับสนุน
ตอนรับเป็นยังดีป่ะ มาเป็นดา
คิดว่าสิล้มงัวเดะยอดวิวบ่ขึ้นพอดี
หลบไปไปก่อนมือ
ก็ล้มไก่ก่อน
ต้มไก่
ล้มงัวล้มแบ้
บ่ทันได้คุ้มค่า อะไรคุ้มค่าก็สิล้มงัว พาพี่น้องมาซอยจุ
ไป FC มาใส่จุ
KFC มันเตรียมมาซอยจุโลด
ผิดหวังแรงยอดวิวบ่ขึ้น แต่ก็บ่ท้อในการเฮ็ดมีผลงานเพลงใหม่สิออกมาอีกเด้อฝากติดตามแหน่
ยังสิมีผลงานใหม่ออกมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ เพราะพวกเราก็สิเฮ็ดคลิปใหม่ออกมาตลอด
เรื่อยๆเนาะ
เรื่อย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
FC พี่น้องปองป้ายมักแบบใด มักเพลงแบบสไตล์แบบใดพวกเราก็สิเฮ็ดให้
คอมเมนต์เข้ามาเด้อ
คอมเมนต์เข้ามา อยากรู้หางเสียงหลายว่า FC แต่ละคนมักสไตล์แบบใดเพลงเนาะ
แนมกล้องให้ดี
แซ่บ
มักลูกทุ่งหรือว่ามักแนวแรปบ่หรือว่ามักใดเนาะให้ขอ FC ขอมาเนาะ เราก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ
มันหยาบทำไมไก่ ไปได้เอง
ไก่ตี้พี่น้องมันตี้บ่ชนะแล้วก็มา
ท่ากิน
ซื้อมาตัว500,000จุดตายกลายเป็นตัว50บ่ มันหยาบ มันจะบ่ได้เมื่อมีดอยู่ที่เฮือนบ่
ไก่ก็กินนำเหลือครึ่งหนึ่งจึงมาเฮ็ดคลิป
กินแล้วคิดออก
บ่ได้ค่อยอยู่บ้านอยู่แต่ไร่แต่นาช่วงนี้
มักใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แบบชีวิตพอเพียง มีเป็ดมีไก่หลาย
คันถึกเลขก็คือสิดีเนาะ
เลขก็ผิดหวังบ่ถูก
ถึกเลข หกโตคือสิดี
ซุมเลขบ่ถูกมันสิซื้อซุมเป็ดซุมไก่แล้วบ่ได้คั่ง <laughs> จกเอาเด้อ เขาก็มาทีเดียว
จบกันเนาะ
กินแต่ตอนลงมาแต่มั่วกับไก่ <laughs> บ่ได้ใส่ข้าวใส่น้ำ
เริ่มเป็นนักเลงตอนได้เลย
เป็นมันสิว่านักเลงตอนบ่ได้นะ
จะได้ปฏิวัติประกาศอีกว่า
ซุมไปลักไก่เขาหั่นเอาไปคืนเขาเด้อ ไก่เลี้ยงเองเด้อ
บ่แม่นไก่หลักเลย แข้งมันจะปีนจะออกบ่
ไม่ใช่
ไฟใหม่แล้วบ่ได้ไปจัง
จังว่าแล้วก็มาเมียนนะบ่จัก
ปิ้งไปอยู่
กินหาวนี่เบิ่ง นี่บ่ล่ะ กินหาวนี่เบิ่ง
โอ้โห กินแบบอันนี้
อยู่คนป่าบ่
เดี๋ยวกันปลา ต้องกินทั้งหู มีทั้งหมูทั้งหมา กิ๊ก มีหมาหน่อย
เขาอิ่มแล้ววะเนี่ย เขาก็บ่ได้กินกินเขาบ่หลายไปเป็นแบบ กินข้าวเดียวก็อิ่มแล้วพอบ่อ้วนบ่พี่เนาะ
หมาหน่อยสองโตพอได้เผาหน้า
บ่เข้าบ่ได้
โกโก้
เฮ็ดไก่โจรไล่กูเหมือน
แพนด้าบ่แพนด้าแพนด้า ไปนะ
แซ่บ
มือก็จะดำแน่ก็สิล้างจะเสียน้ำนัวมัน ซ้ำผมเบาในเฮือนหมื้อนี้มากินข้าวอยู่หน้า อันนี้อาแป๊ดนี่อาแท็ด
เนี่ย
อันนี้
มึงเจ้าผู้ถนัดสีเนี่ยครับ นี่สีผงมัน
อีกไหนบ้าง
ต้อง
เจ้าผู้ถนัดเนี่ยนะ
ตั้ง
ไปบทเท่าไหร่
สีกมาเนี่ยผงลง
ประกาศประกาศ
แบบบ่ใส่ผ้าใส่มีดเนาะ แบบสีกเห็นเขาเอามาเป็นโตแต่สีกสีกหั้นนะ
เขาสีคือพลอยแต่เขาสีคือหยาบ เนาะ
ทำไก่ตีบ่ไก่โต500,000นี่ ตีบ่ชนะเลยเอามาขา
กลายเป็นตัวหาสิ
โต50,000อันนี้
ตีเข้าโจมเขามาพี่น้องเอ้ย ตีเขานอก
กินไก่แพงด้วยมันนี้เด้อ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ไอ้พ่อหนุ่มรูปหล่อ หยาบหยาบหยาบแน่ บ่ใส่มีดใส่ผ้าวะใส่มือสีกเอา
ยังอิ่มเลย
อีก แพนด้าแพนด้า แพนด้า มาแพนด้า เพื่อมานำกินนำ
เนี่ยแต่ว่า
อ่าครับ <laughs> เห็น
นี่องค์พี่น้องนะองค์
กิน
แหนจะมือดำพี่น้องเลย
เห็นกินโอ้โห คือคนป่า
เป็นคนปลาเป็นหนึ่งวันมา
มันไก่ตีมันก็อย่างหยาบ ซื้อกุ้งมากับปลาหมึกมาว่าสิเฮ็ดมันยากหลายก็เลยตำแต่บักหุ่งซะคร้านลวก มันก็อยากเข้าประเภทนะ ให้ทางตาย SP เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ว่าบ่สะดวก <laughs> ก็เลยตำแต่บักหุ่งกับปิ้งไก่
มันแล้วเนาะ บ่ยาก
กินไปก่อนตัวนี้ขนาดจังว่าไม่
สบาย
<coughs> ยาข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยถ้ากินข้าวเช้า ได้แต่ช่องยางเมนูครับ
ปีนไปปีนมานี่เบิดเองเลย
แม่นเด้อ
แม่นเนาะมันหยาบหลายคือบ่เอาผ้าเอามีด
มันสุกบ่เสมอพี่น้อง ตัวสุกตัวดิบตัวใหม่ก็มี นวลก้น ของโปรดพี่น้องเนี่ยขนวนก้นนี่ บ่ได้กินเป็ดกินไก่บ่ได้กินขนวนก้นนี่ซ้ำบ่ได้กินแล้วเนี่ย
<laughs> นี่เดี๋ยวเฒ่าแล้ว
เน้นอาหารหลายพี่น้อง อาจจะกินข้าวหลายยันอิ่มยันไก่สิบ่เบิด
เดี๋ยวของ เอาเด้อ แหนตามสบายเด้อ ถนัดแบบใด
อิ่มแล้วเด้
เอาบ่เข้า ขาไก่เนาะ
ขนาดบ่ได้กินข้าวหลายนะมันสิบ่เบิดไก่ตัวใหญ่หลายพี่น้อง ไก่ผู้ตี
มีความรู้สึกไงเนี่ยแสบบ่หรืออะไร
ไข่ก็ไม่ดีดปาก แซ่บสมควรอยู่
ไก่อบเฟืองอบบ่สุกแล้วก็มาปิ้งเอา พวมเฮ็ดมันบ่เคยเฮ็ดเห็นแต่เขาเฮ็ดในคลิปในหยัง
แซ่บพี่น้องกรอบๆอู้สำหยาบแซ่บสำหินภูเขาบัด
ยาบคือยังกระทุนอยู่บ่
ตึงจนหัวสั่นก็บ่ออก
หยาบ หยาบคือหนังควายแช่น้ำบ่
สุกแล้วบ่ไต
เบื่อทุกไปเลยไป
บ่สุกเอามาปิ้งใหม่ก็ได้บ่สุก แก่แล้วนี่แก่ใหม่ไปเลย
ตอนนี้บ่ทันมีรายได้พี่น้องกินไก่ไปก่อน มีรายได้เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์กินงัว ส่วน FC แต่ละคนมากินนำกันเบิดทุกคน ไว้เถอะเป็น FC เนาะ
แบ่งผู้ในบุละโลบุละโล
ให้ฮอมากินอยู่เฮือนอีกต่างหาก แต่ว่าตอนนี้ยัง บ่ทันมีงบเนาะ บ่ทันมีรายได้กินไก่ก่อนพี่น้อง
กินไก่เจ้าของก่อน
โอ้แดดไหม
เลี้ยงเองกินเองแซ่บเองเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
ไปเอาน้ำก่อนอยากน้ำไหม
สำหรับผู้ใดที่เป็น FC เนาะแฟนพันธุ์แท้มัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
มาเยี่ยมมายาม
ถ้าอยากมาเยี่ยมมายาม
ก็
พากินเป็ดกินไก่หรือว่าสิขายไก่กินบ่แม่นเนาะ มากินไก่พี่น้องเอ้ยอยากเลือดแป้งเป็ดก็สิเฮ็ดให้กินเนาะ
ถือหยังเหล้าขาวมาพร้อม
เอาเบี้ยมาพร้อมมื้อ
สิพาเลาะอยู่ไร่อยู่นา นี่แหละ
พาเที่ยวชมบรรยากาศ หมากไม้ก็พอได้กินอยู่มะขามหมาก กระทันหวานเนาะขามหวาน มีอยู่ หลากหลายอยู่หมากไม้หน้าเนาะ
แล้วก็ครบ อ่ะอิ่มแล้วปะ จะได้ปิดคลิปสำเนียงเด้อพี่น้องนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
จบคลิปใช่ไหมฮะ
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
ฝากติดตามสิปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาอีก ไวๆนี้ล่ะ
ช่องทางติดตามกับทั้งสอง Kikham อะคูสติกเนาะหรือว่า Kikham AT เนาะยอมมา
ก็ขอบใจทุกคนเด้อที่ติดตามผลงานเพลงสองเพลงแล้วเนาะเฮ็ดมาลืมผลงานเพลง
ขอบใจทุกคน
<laughs> สองเพลงแล้ว
พาน้องบ่ตี
น้องบตีกับ หนาหนาวแล้วเด้เนาะ
หน้าหนาวแล้วเด้เพลงต่อไป
สิมีเพลงต่อๆมาอีกเนาะ
สิมีหลายๆเนาะแล้วพวกเราก็สิ
สิเฮ็ดเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดหลายๆแนวเนาะออกมา เป็น
มีคลิป
แนวแรปลูกทุ่งอินดี้พี่น้อง
มีหลายผสมประสาน
แล้วก็เฮ็ด คลิปเป็นหยังเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ยัง ขาดทางนักร้องหญิงเราอยู่เดะ
ขอมกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามอยู่ดีมีแห้ง
บ่ขอบใจอะไร
สบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่
สบายดี
บ๊ายบาย